ห้า
ห้า
เก้า
สี่
เก้า
ห้าเก้า
เก้า
เก้า
สี่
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 ครับ ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
เก้าสี่
ห้าเก้าสี่
เก้าสี่ตัว
ห้าเก้าสี่เม็ดเดียว
เดียว
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โทรหาบ่าว
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นะครับเนาะ
ใครที่รอรับอิสราเอลอยู่นะครับ ห้ามพลาดนะ
ห้ามพลาดห้ามพลาด
อ่ะ
ตามตามรอ
รับอิสราเอล
ครับ รอกันหลายเด้
ครับ
แม่น
รอกัน
งานว่าเขาบอกหู
รอรอนะครับ รับอิสราเอล
ไอ้พองพองกำลังจะโทรหา
โทรหา อันไลน์ไปทำมันแล้วละ
อืม
แต่ว่าอยากฟังจากปากมันอีกรอบนึงอะนะ
ฟังจากเสียงเพิ่นเนาะ
นะครับ
เอาโทรเบิ่ง
เพิ่นว่างวดนี้ผมให้ตัวเดียวเม็ดเดียวเพิ่นว่าซั่น
อืม
อืม
สามตัวหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
ครับ
ครับ
บ่าวอิสราเอลนี่บ่
ว่าเพิ่นว่าเขาบ่เขาต้องค่อยว่ากันอีกรอบนึง
ครับ
อืม
ถ้าเขาไปต่อว่า
บ่เข้าก็ไปต่อ
บ่เขาก็ขอพักสักก่อน
อ๋อ
นะครับเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซั่น
ครับ พี่น้องพิมพ์ร้อยแล้วบ่
โอ้พิมพ์รอหลายดอกนี่เพิ่นสิด่า
ตัวเลขมันให้มาแล้ว
คือรับอิสราเอลน่ะ
ครับ
รับอิสราเอลบอกว่าถ้างวดนี้ถูก
ครับ
งวดหน้าก็มีต่อ
ครับ
แต่ถ้าไม่ถูกขอพักไปก่อน
ขอพักก่อน
อ๋อเพิ่นว่าจังซั่น
ถ้าพร้อมตอนไหนก็เดี๋ยวจะเอามาปล่อยอีกที
แมนครับงวดนี้ก็โทรไปขยันเขายอเพิ่น
อืม
เพราะว่าเลขเลข
เพราะว่า เอฟ ซี ตามอยู่นะ
ครับ
อืม
ครับ
เลขเพิ่งหลุดงวดเดียวเองเนาะ
หลุดงวดเดียวเอง
เพิ่งหลุด
นะครับ
งวดเดียว
อ่ะ
เอา
พอดี
เอาโทรโทรโทรลองโทร
เอาลองโทร
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นกดโทรศัพท์ก่อน
ตืด
ตัวเลขเพิ่นให้มาแล้ว แต่จะฟังจะฟังจากปากเพิ่น
อืม
ฟังเด้อ
ฟัง
เขียนแหน่คันใดมาแล้ว
ปากกาเนี่ย
นี่ปากกาก็อยู่นี่แล้วเอามา
ครับ
เขียนให้เอฟ
ฟังจากปากเพิ่นเนาะเพิ่นจะรับบ่ล่ะ
ซี
ทำงานอยู่เปล่า
ตอนนี้สี่โมง
ตอนนี้คือจักโมงของเขานี่
น่าจะเป็นหกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้าครับ
อืม
เพราะว่าห่างกันสี่ชั่วโมงเด้
เพิ่นตื่นหรือยังล่ะ
ตื่นยังบุนี่รับอิสราเอลวันที่หนึ่งกันยา
ครับ
รับบ่
รับบ่นี่
บ่น่าจะรับ
ไม่น่าจะรับเนาะ
ฮัลโหล
มันดังโดนแล้วเด้
ยัง
ยัง
ยังไม่ตื่นหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังเฝ้าใจห่อน
รับ
ฮัลโหล
บ่าวอิ
อิสราเอล
สราเอล
ครับ
ตัวเลขนี่เพิ่นส่งมาให้แล้วแม่นบ่
ตัวเลขส่งมาให้แล้วครับ
แต่ว่าอยากฟังจากเสียงเพิ่นเนาะก็เลยโทร
แม่นแต่หาเพิ่นเพิ่นให้สามตัวมาตัวเดียวนะ
อืม
อยากฟังว่าเพิ่นจะให้สองตัวบ่นะเพิ่นมารับสายคือจะเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าบ่ทันก็แล่นหลบ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่แหม
บ่
แล่นหลบลูกอยู่
อืมเขาบ่รบกันบ่แถวอิสราเอลนี่
หรือว่าเพิ่นอาจบ่ทันตื่น เพราะว่าตอนนี้สี่โมงประเทศไทย
สี่โมงประเทศไทยเฮา
อยู่พุ่นน่าจะเป็นหกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้า
อืม
อืม
เพราะว่าห่างกันสี่ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ ตัวเลขเพิ่นให้มาล่ะสามตัวเม็ดเดียวหางเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เพิ่นให้มาแล้วสามตัว
ครับผม เอา
แต่อยาก
เห็นบ่นี่
อืม
งวดนี้
แต่
อ่าผมพิมพ์ไลน์มาบอกบ่
ครับ งวดนี้เพิ่นให้
อืม
ครับนั่นของแท้
อ๋อเขียน
นั่นแหละครับ
อืม
เอาเอามือกันเนาะ
แม่น
เอาเลยบ่
เอามือกันเนาะ
ครับผมเอา
แม่น
งวดนี้
เอาบอกคนเลย
เพิ่นพิมพ์มาบอกสินะงวดนี้
ครับ
ห้า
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 เก้า
สี่
ห้า
เก้า
ห้าเก้า
เก้า
เก้า
สี่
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 ครับตัวเดียว
เก้าสี่
ตัวเดียว
ห้าเก้าสี่
ตัวเดียวเลย
ห้าเก้าสี่
ครับ
ห้าเก้าสี่ตัวเดียว
ห้าเก้าสี่เม็ดเดียว
เม็ด
ค่ะ
เม็ดเดียว
เดียว
ครับ
ส่วนสองตัวให้ตัดเอาเอง
ครับสองตัวตัดเองเลยพี่น้องดื้อ
สองตัวนี้ที่โทร
ครับ
ตัดให้น้ำ
ไปว่าวางไว้เพื่อเป็นสี่ให้สองตัวอีก
แม้นอยากหาเพิ่นขอสองตัวน้ำเพิ่นนะ
อ่า
งวดนี้ให้ห้าเก้าสี่เม็ดเดียวแขนแขนเพิ่นวางสั่น
อืม
อันนี้พิมพ์ไลน์มาบอก
ตัดเอาเอง
นะครับ
คันคัน
เด้อค่ะ
เพิ่นมา
สิไปไทย
ตัดเอาเอง
ตัดน้ำเด้อครับ
อืม
อืมเอา
เอา
อิสราเอล
เอาเขียน
เขียนตัว
ตามที่เพิ่นบอกกันแหละ
ครับ
<coughs>
เออ
เออ
ห้า
อ่า
เก้า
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 สี่
สี่
ตัดบ่สองตัว
ตัด
ตัดครับ
ตัดให้เพิ่นแหน่
เขียนให้เพิ่นเนี่ย
ตัดเนาะ
ตัดเลยครับ
ห้าเก้า
ตัดตัวไหน
ห้าเก้า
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 ห้าสี่
ห้าสี่
เก้าสี่
สี่ห้า
เก้าสี่
สี่
ซ้ำนั่นละไปกลับเอา
สามนี่ นะครับ
ให้กลับเอาเอง
แม่น
ครับผม
อ่ะ
เอาโชว์
เลขสามตัวตัดออกมาก็ได้ซ้ำนี่ตัว
โซ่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 
แค่นี้ละบ่หลายตัว
อืม
ปั๊บ
ก็สองตัวก็ไปกลับเอาเด้อ
เอ้ย
อืม
อืมขังอยู่ดอกเบิ่งแต่ข้างหลังก็หู
นะครับ
เนาะ
ห้าเก้าสี่
เอฟ ซี
เบิ่งแต่วิวข้างหลังก็หู
ไหว
ขังบ่
ขังครับงวดนี้
วิวด้านหลังขังนะพี่น้อง
ขังแท้
หมู่บ้านจัดสรร
อืม
ได้แล้วนะครับ
<laughs>
เอฟ ซี ที่ยังติดตามบ่าวลับอิสราเอล
ครับ
สามตัวเบี้ยนเดียวหางเดียวห้าเก้าสี่
อืม
ห้าเก้าสี่
ครับ
สองตัวห้าเก้า
ครับ
ห้าสี่
ครับ
เก้าสี่
ครับ
ไปกลับน้ำเด้อ
เจ้าเจ้าโตเพิ่นสองโตนี่เพิ่นเน้นมากบ่ครับ
สองตัวเพิ่นมาท่านใดบ่ให้บ่ท่านใด
บ่บ่ในในในห้าเก้าสี่นี่
บอกเพิ่นว่าให้ตัดเอานะครับ
ตัดเอาเอง
ตัดให้ตัดเอาเอง
มักตัวใดก็เอาตัวนั้น
ครับ
เอาตัวนั้นเลย
ให้แค่สามตัว
ครับผมว่านี่ผมว่าตัวนี้เลขตัวนี้น่าจะอ่านนะนะนี่
คือห้าเก้าสี่
ครับ
ฮะ
เลขตัวนี้น่าจะอ่านนะนะ
ขออีกรอบนึงนะ
นะครับเอาตัวไหน
บ่าวอิสราเอล
บ่าวอิสราเอล
ครับ
สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวคือห้าเก้าสี่นะครับรับบ่าวอิสราเอลสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวแข็งแข็งห้าเก้าสี่สองตัวต่อเล่นเอาเด้อ
ครับ
ยกให้เบิ่งแน่
นะครับสส่วนสองตัวล่างเพิ่นบ่ได้ให้มานะครับเพิ่นบ่ได้ให้มาเมื่อกี้ก็โทษแล้วเนาะ
อืม
นะครับพยายามโทษแล้ว
เพิ่นเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่รับสายเนาะ
ท่านบ่รับ
เพิ่นมารับสายนะครับ
เพราะว่ามันเศร้าอยู่ทางพุ่น
สามตัวย้ำที
โอเค
เพิ่นอาจสิทันตื่น
นึงนะครับ
สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวแข็งๆนะครับรับบ่าวอิสราเอลห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่นะครับ จัดไปครับผม
อ่ะโอเคครับ
รับบ่าวอิสราเอล
งวดวันที่
งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เออบอก
รับบ่าวอิสราเอล ห้าเก้าสี่นะครับ
โชว์อีกจักรอบเนี่ยอันเขียน
นะโชว์อีกที
โชว์อีกเนี่ย
เอาโชว์ก็โชว์ นี่
สำหรับผู้รูดสำหรับผู้เพิ่นรูดนะ
เนี่ย
นี่ครับ พี่น้องก็จะรูดหลายพี่น้องอย่ารูดนะครับอืมอย่ารูดหลาย
ได้เบิ่งตอนท้ายเพิ่นว่า อ่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณครับ
ทั้งอ้ายพองพองและบ่าว
อิสราเอล
อิสราเอล
ห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
ครับ
งามมาครับเลข
เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ
งาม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 ครับ
ตัดเอาพร้อมเด้อค่ะ
สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ถ้าชอบก็แชร์
ห้าเก้าสี่
ไปกลับสลับ
นะครับ
อ่ะมักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้อง
นะคะเนาะอย่าลืมนะคะกลับสลับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ชอบกระจัดนะคะ ชอบกระจัด
จัดไปครับ
อีกหนึ่ง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น